โรงเรียน วัดคลองคูณ สถานเพิ่มพูนความรู้ เสริมประสบการณ์เชิดชู ยกระดับคุณค่าของคน เรารัก
โรงเรียนวัดคลองคูณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลคลองคูณ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดไร่ สี่สิบจุดหก ตารางวา
ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวโชติกา อมรธรรมวุฒิ
โครงสร้างโรงเรียนวัดคลองคูณ จัดโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายงานบุคคล และฝ่ายการบริหารทั่วไป
มีข้าราชการครูทั้งหมด สิบสี่ คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน
โรงเรียนวัดคลองคูณ ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และขอนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียนดังนี้
ประเด็นการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สภาพแวดล้อมโดยรวม สนามรั้ว ป้ายโรงเรียน ป้ายต่างๆ สะอาดเป็นระเบียบสวยงาม ร่มรื่น ปลอดภัย หนึ่งจุดสอง สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสนาม มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งาน หนึ่งจุดสาม อาคารเรียนและอาคารประกอบ มีความมั่นคง ปลอดภัย หนึ่งจุดสี่ ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ มีโต๊ะ เก้าอี้ นักเรียนเพียงพอ สะอาดเป็นระเบียบ และพร้อมใช้งาน หนึ่งจุดห้า ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ มีแสงสว่างเพียงพอ และมีอากาศถ่ายเทเหมาะสม หนึ่งจุดหก ระบบสาธารณูปโภค ไฟฟ้า ประปา มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งาน หนึ่งจุดเจ็ด ห้องน้ำ ห้องส้วม มีความสะอาดปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ หนึ่งจุดแปด ห้องพยาบาลมีความสะอาด ปลอดภัยและพร้อมใช้งาน และมีเวชภัณฑ์ยาที่เพียงพอ หนึ่งจุดเก้า มีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอ หนึ่งจุดสิบ มีการจัดแหล่งเรียนรู้ต่างๆภายในโรงเรียน เช่น ป้ายนิเทศ บอร์ดประชาสัมพันธ์ มุมความรู้ เป็นต้น สอง ด้านการบริหารจัดการ สองจุดหนึ่ง มีการประชุมวางแผนมอบหมายภารกิจงาน เช่น การจัดครูเข้าสอน การจัดตารางสอน มีคำสั่งมอบหมายหน้าที่และความรับผิดชอบที่ชัดเจน สองจุดสอง มีการประชุมผู้ปกครอง หรือการชี้แจงผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมการก่อนเปิดเรียน สองจุดสาม มีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และมีโครงการ กิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง สองจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินงานด้านการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยมีเอกสารหลักฐานอย่างชัดเจน สองจุดห้า สถานศึกษามีการจัดทำแนวทางในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ระดับสถานศึกษา และการยกระดับผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต เช่น มีเอกสารโครงการ กิจกรรม หรือหลักฐานการดำเนินงานต่างๆ สาม ด้านการจัดการเรียนรู้ สามจุดหนึ่ง ครูผู้สอนทุกคนในสถานศึกษา มีการจัดเตรียมแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามจุดสอง ครูผู้สอนมีความพร้อมในการจัดเตรียมสื่อ วัสดุ และอุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับการจัดการเรียนการสอน สามจุดสาม มีการสรุปสารสนเทศผลการประเมินผู้เรียน ได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตร ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามจุดสี่ ครูผู้สอนมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ สามจุดห้า ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน สามจุดหก ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สามจุดเจ็ด สถานศึกษามีการนำเข้าข้อมูลนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก และดำเนินการวัดแววความสามารถด้านพหุปัญญา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้านที่สี่ ด้านความปลอดภัย สี่จุดหนึ่ง จัดครูทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยประตูโรงเรียน เช้าและเย็น สี่จุดสอง มอบหมายให้สภานักเรียน ลูกเสือ นักเรียน อำนวยความสะดวกการเดินทางเข้าออกโรงเรียนของนักเรียน สี่จุดสาม สร้างเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมกันจัดเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของสถานศึกษา สี่จุดสี่ ตรวจสอบและคัดกรองบุคคลภายนอกที่เข้าและออกสถานศึกษาทั้งในและนอกเวลาราชการ สี่จุดห้า จัดหาและนำกล้องวงจรปิดหรืออุปกรณ์เสริมสร้างความปลอดภัยต่างๆ มาใช้ในสถานศึกษาทดแทนการใช้ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เพียงพอและครอบคลุม สี่จุดหก จัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าตามหลักโภชนาการ สี่จุดเจ็ด จัดทำมาตรการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น แผนเผชิญเหตุ ป้ายประชาสัมพันธ์ เป็นต้น ด้านที่ห้า ด้านการจัดสนับสนุนค่าใช้จ่าย ห้าจุดหนึ่ง การจัดสรรงบประมาณอาหารกลางวันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้าจุดสอง การจัดสรรอาหารเสริม นม